จัดชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์3ล้อเพื่อการเกษตรนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ งบไม่เกิน 24,000 บาทนะคะ ลูกค้าได้ไปครบแบบนี้เลยนะคะ ตัวอย่างชุดนี้นะคะ จะส่งลูกค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ลูกค้าจัดไปตั้งแต่ชุดเพลาท้ายนะคะ ชุดล้อค่ะ เกียร์ฝากแล้วก็ชุดแหนบชุดเบรกอเนกประสงค์นะคะ ด้านนู้นนะคะ ตัวแรกนะคะ ลูกค้าจัดไปเป็นยางดอกก้างปลาเบอร์ 6.00 ขอบ 14 นะคะ จัดไปคู่กับกระทะเหล็กขอบ 14 นะคะ 4 รู 100 นะคะเราวัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตแบบนี้นะคะ กระทะเหล็กหน้ากว้างมาตรฐานค่ะวัดอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ สเปคตัวนี้สามารถใช้คู่กันได้เลยนะคะ รับน้ำหนักได้ดีแข็งแรงทนทานนะคะ ไซส์เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S200 นะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้ค่ะวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึง 1 ด้านค่ะจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 125 เซนติเมตรนะคะ ที่เสื้อเพลานะคะจะมีแป๊บเบรกติดมาให้แบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันเพื่อใช้งานได้เลยนะคะ ตัวสายเบรกมือทางร้านก็มัดยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ ทางร้านขันยึดน็อตไปให้แบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถไปวางตำแหน่งเพลาท้ายให้เรียบร้อยค่ะ วางตำแหน่งเกียร์ฝากวางตำแหน่งสโลหน้าเพลาให้เสร็จก่อนนะคะ จึงจะค่อยตัดต่อความยาวของเพลากลางให้เหมาะสมนะคะ ตามความยาวของช่วงกระบะของรถเรานะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ1ลิตรก่อนใช้งานนะคะสำหรับจำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ไม่มีติดขัดนะคะ อย่างนี้นะคะ ระยะห่างรูน็อตของเพลารุ่นนี้นะคะวัดจากกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตเป็นแบบ4รู100นะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองด้านค่ะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะสำหรับเพลาท้ายแบบธรรมดาที่ไม่ใช่ diff lock แบบนี้นะคะ เวลาเราหมุนลูกเฟืองตรงกลางนะคะล้อจะหมุนหนึ่งข้างนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นเรื่องปกติของเพลาแบบไม่มี diff lock นะคะสำหรับถ้าเป็นเพลาท้ายแบบ diff lock นะคะ เวลาลูกเฟืองตรงกลางหมุนนะคะล้อจึงจะหมุนสองข้างนะคะ อันนี้เป็นการทำงานโดยปกติของเพลาท้ายนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นชุดเบรกอเนกประสงค์นะคะ ทางร้านจัดไปให้ครบชุดนะคะ ตั้งแต่ตัวแม่ปั๊มนะคะ ลูกปืนขาเบรกนะคะ ขายึดแม่ปั๊มนะคะแป๊บเบรกนะคะสาย on เบรก3ทางเบรกจัดไปให้ครบชุดแบบนี้นะคะ รวมไปถึงขาเหยียบเบรกแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถไปติดตั้งขาเหยียบเบรกนะคะ เพื่อใช้งานนะคะ เราทำงานได้เหมือนรถยนต์เลยนะคะ เหยียบที่ขาด้านหน้านะคะ เบรกจะวิ่งไปทำงานที่เพลาท้ายทั้งสองด้านนะคะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นชุดส่วนควบแหนบนะคะ ลูกค้าจัดไปเป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบ 4 ชั้นนะคะสำหรับความยาวของแหนบนะคะ วัดกึ่งกลางหูแหนบถึงกึ่งกลางหูแหนบนะคะ จะยาวอยู่ที่ประมาณ 95-100 เซนติเมตรนะคะ จัดไปพร้อมส่วนควบครบชุดนะคะ ตั้งแต่ตุ๊กตาด้านหน้าตรงเตงลูกยางหูแหนบสาแหลกแป้นรันแหนบตัวรองเต้าแหนบนะคะ จัดไปครบชุดแบบนี้พร้อมใช้งานนะคะสำหรับลูกยางหูแหนบนะคะ ฝั่งที่เป็นหูแหนบนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นลูกใหญ่นะคะ ฝั่งที่เป็นตัวตรงเตงนะคะ เราจะใช้เป็นลูกเล็กแบบนี้นะคะ ลูกค้าดูให้เหมาะสมนะคะ ตัวนี้เป็นลูกใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นลูกเล็กนะคะ ใส่ด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้าจัดไปพร้อมกับชุดโช้คใหม่นะคะ โช้คใหม่ KYB นะคะ ทางด้านนู้นค่ะจะเป็นตัวเกียร์ฝากแล้วก็สโลหน้าเพลานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ฝากแบบมีสโลนะคะ รูแกนสเตอร์ไซส์ 17 มิลนะคะสำหรับตัวเกียร์ฝากนะคะ จะมีขา2ขาแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นขาเดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้เป็นขาเข้าสโลนะคะ ที่ตัวเกียร์ฝากนะคะ ก็จะมีตัวยอยติดมาด้วยแบบนี้นะคะ ต่อมาที่ตัวสโลหน้าเพลานะคะ ชุดสโลหน้าเพลาพร้อมส่วนควบจัดไปครบแบบนี้นะคะ ส่วนเสริมเพิ่มเติมค่ะ ก็จะเป็นยอยนะคะสองยอยพร้อมกับบูทแบบนี้นะคะ ยอยเราจะไปต่อนะคะ ที่ตัวด้านหลังตัวสโลหน้าเพลาแบบนี้นะคะ ต่อมาที่บูทนะคะ แล้วก็จะต่อไปเป็นเพลากลางนะคะ ต่อไปที่เพลาท้ายนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแกนสเตอร์ของเวฟร้อยนะคะ จุดสังเกตนะคะ เวลาอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเราใช้กับแกนสเตอร์เดิมที่ติดมากับตัวรถนะคะ ตัวแกนเนี่ยค่ะจะเสียบเข้าไปด้านในเกียร์ฝากที่ค่อนข้างสั้นนะคะ ตัวนี้เป็นแกนสเตอร์แบบยาวนะคะทำให้สามารถเสียบเข้าไปในเกียร์ฝากได้ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้จะทำให้ตัวเฟืองด้านในนะคะ แข็งแรงทนทานแล้วก็รูดได้ช้าลงนะคะ แต่ว่าการที่จะเปลี่ยนเฟืองตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องไปผ่าเครื่องยนต์ตัวเดิมนะคะ จึงจะใส่เข้าไปได้นะคะ จัดไปครบชุดแบบนี้นะคะ งบอยู่ที่ไม่เกิน 24,000 บาทนะคะ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจัดชุดแบบนี้เหมือนกัน อยากเปลี่ยนเป็นล้อขอบ 12 อยากเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก อยากใช้เป็นล้อโต หรือว่าอยากเปลี่ยนเพลาท้ายนะคะ เป็นแบบรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักแชททางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านช่วยแนะนำแล้วก็จัดชุดนะคะ ตามงบประมาณของลูกค้าได้เลยนะคะ